กระบี่ สวยเนาะ เสียดายอ่ะ วันพรุ่งนี้เขาก็จะกลับแล้ว กระบอกก็สวยมากเลย ใช่ น่าเดินมาก อากาศก็ดี 6 โมงกึ่งเนาะ 6 โมงกึ่ง ใช่
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
อะหยังเจ๊ โชว์หยัง โชว์เป็ดเหรอ
บ่ฮู้เป็นหยัง หัวเป็ดกะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย เข้าใจทำสวยมาก
เนาะ อ๋อ ชื่นชม ชื่นชม ก็เลยทำวิดีโอไว้ ชื่นชม อย่าไปตีเลขเนาะ ชื่นชม ถือ ถือ ถือ
สวยมากเลยค่ะ เออ ขอบคุณนะคะที่พามาเที่ยว
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ อ๋อ ปิดได้เลยเจ๊ เออ ปิดตรงกลาง
มาปิดตรงให้กัน สลบยุบ
จ้า ปิดเลย ปิดเลย